สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาพระปิดตาของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีมาให้ชมอีกทีหนึ่งซึ่งทำคลิปไปแล้ว แต่แสงสีไม่ค่อยจะเป็นใจและคนก็มือใหม่ก็เลยไม่ค่อยสวยอ่ะก็เลยอยากจะมาทำให้ใหม่แต่รอบนี้จะไม่เปิดตลับนะเพราะว่าขี้เกียจใส่ นะให้ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับนี่เลยนี่เลย เนี่ยนะอันนี้อันนี้ด้านหลังนะนี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังเชือกต้องมาผูกด้านหลังนะครับเส้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ ถ้าเชือกเล็กๆนี่ไม่ใช่เลยนะครับ ถ้าเชือกเล็กๆนี่ไม่ใช่นะครับ เออ คนที่มีเหมือนของผมอีกคนนึงก็คือ อ่า อ่าใครอะเดี๋ยว ในอำเภอนะเป็นเป็นนายอำเภอ มือปราบเลยเออมือปราบ เนี่ยที่มีมันเหมือนกันเนี่ยมีองค์นึงก็คือคนนั้นแหละที่เหมือน เขาเรียกอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวนึกได้เดี๋ยวจะบอกเนาะ คือด่านแรกคือหนึ่งดูเส้นเชือกต้องเป็นเช่นนี้พันแบบนี้เท่านั้น นะ เนี่ยพันแบบนี้เท่านั้นนะครับ เชือกต้องใหญ่และก็พัน ดูแล้วเป็นลายแบบนี้เท่านั้นถ้าอย่างอื่นไม่ใช่ นะ ผมดูจากของผมกับของคนที่ ในอำเภอที่จังหวัดนนทบุรีแล้วนะที่ว่ามีเหมือนกันเลยนะคนอื่นนี่ก็มีแบบมั่วๆมาเออเอาใช้คำนี้ดีกว่า อันนี้คือถ้า เอฟ ซี เจอเส้นเชือกใหญ่ๆแบบนี้สไตล์แบบนี้โอเคเลยบางคนเนี่ย หัวพระนี่หลิมเป็นอะไรแหลมเปียบเลยเรียกว่าเล็กนั่นแหละนะหัวเล็กๆนะไม่ใช่ครับแบบนั้นนะนะเออ ไม่น่าจะใช่เลยแบบนั้นดีกว่านะครับเนี่ยครับทำไมจึงผมจึงพูดแบบนั้นได้คือเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราได้มาจากแหล่งที่มันโอเคอะนะเลยเลยพูดได้ว่าประมาณนี้ครับ ของคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ของแท้ของปู่จะต้องหน้าตาเป็นอย่างนี้หนึ่งดูที่เส้นเชือกต้องใหญ่อย่างนี้ ลักษณะสวดทรงองค์พระต้องแบบนี้นะครับหัวไม่เล็กเรียวนะครับนี่เลยต้องเป็นสัดส่วนแบบนี้เลยครับ นะง่ายๆเลยครับอันนี้คือเขาเรียกว่า องค์นินจานะครับองค์นินจาจะต้องมีเชือกเส้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ องค์นี้ปล่อยได้นะครับปล่อยได้เลยนะครับผมให้ได้สำหรับผู้ที่มีตังค์เยอะๆนะครับวงวงเล็บว่าเยอะๆแล้วกันนะครับเออเนี่ยครับสวยๆแบบนี้เลยครับใครอยากได้กิ้งกั้งมาเลยครับแต่ราคาไม่น้อยครับ เออได้เฉพาะคนรวยเท่านั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมีองค์ต่อไปนะครับมีองค์ต่อไปนะครับ นี่เลยองค์นี้นี่องค์แดงๆนี่เลย นี่ องค์นี้เดิมเคยทำคลิปไปแล้ววันนี้จะไม่เปิดตลับให้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ <coughs> อยากดูคลิปเต็มๆ <coughs> ไปเปลือยขององค์นี้ก็ไปดูอีกคลิปนึงนะครับ เออถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูนะครับไปดูอีกคลิปหนึ่งจะเป็นแบบไปเปลือยถอดออกมาให้ชมเลยครับคลิปนี้ก็เลยมาสรุปแสงสีให้มันได้จังหวะนี้นะครับองค์นี้เดิมทีเนี่ย พ่อพ่อของคนที่เอามาให้ผมเนี่ยเขาใช้บูชาอยู่ติดตัวทีนี้ก่อนเสียชีวิตเขาก็เลยปลดให้ลูกชายเข้ามาคือคนที่เอามาให้ผมเนี่ย นะเดิมทีคือปู่ทองอ่ะเป็นคน เป็นคนเก็บไว้นั่นเองนะครับปู่ทองก็คือคนที่ ดูแลปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะนั่นเองนะครับ นี่เลยหนึ่งในองค์แดงๆนี่คือรักแดงนะครับ แล้วก็มีอีกอีกองค์หนึ่งคลิปนี้จะทำแบบรวมๆนะครับคลิปนี้ทำแบบรวมๆอันนี้ได้มาเกือบสุดท้ายเลยครับเกือบสุดท้ายเลยเนี่ย องค์จะเป็นสีนวลๆงี้แหละครับนะองค์สีนวลๆงี้แหละครับไม่เปิดไม่เปิดตลับให้นะครับเพราะว่ามันมีคลิปส่วนตัวอยู่แล้วอันนี้จะมาสรุปให้ฟังแสงสีแจ่มๆเฉยๆ เออ นี่เลยนะลักษณะจะเป็นงี้เลยครับ นี่เลยคลิปคลิปนี้แบบรวมๆ สามสี่ องค์อยู่ในคลิปเดียวกันเอามา ให้เห็นโดยสรุปสรุปนะครับ เออนี่นะครับสวยงามมาก สำหรับสององค์เนี้ยนะครับสององค์เนี้ยได้มาเกือบล่าสุดเลยมันมีอยู่เก้าองค์ ผมได้มาสององค์นอกนั้นก็นายทหารเอาไปอะนะนายทหารเอาไปเพราะว่าเขาเขาดูว่ามีมาอย่างนี้เขาก็เลย เขาก็เลยเช่าไปนะครับผมก็ไม่ได้เลย อีกเจ็ดองค์เนี่ยหลุดมือถ้า ผมเจอก่อนผมก็มันเป็นดวงของเขาที่จะได้บ้างนะอย่าไปเอาคนเดียวเลย เออเป็นดวงของเขาที่จะได้บ้างมันก็เลยแบ่งไปหาคนอื่นนายทหารบ้าง คนธรรมดาไม่มีได้เลยครับมีแต่นายทหารได้นะครับ สำหรับพระปิดตาชุดเก้าองค์นี้หรือว่าทุกๆองค์ที่ผ่านมา เออ มีคนที่เป็นเซียนใหญ่ครับระดับประเทศมีได้ไปองค์นึงแล้วกันนะผมบอกเลยเลยตอนนั้นซื้อไปเท่าไหร่อ่ะ ซื้อไปเจ็ดล้านมั้งแล้วเขาไปปล่อยประมาณสิบกว่าล้านเนี่ยนะโอ้แต่มันนานแล้วตั้งแต่ปู่ทองยังอยู่อ่ะคิดดูเลยปู่ทองเสียไปนานแล้วอ่ะ พระชุดนี้ปู่ทองเก็บจนมาลูกชายจนมาหลานและหลานเอามาเอามาให้ผมเนี่ยคิดดูเหอะมันนานแล้วอ่ะเสียนก็เคยเช่าไปเจ็ดล้านเขาไปปล่อยประมาณสิบล้านนะครับนานมาแล้วครับ น่าจะอยู่ที่สักยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะนะประมาณนี้เนี่ยอันนี้เป็นคลิปรวมๆครับ เอฟ ซี คลิปรวมๆนะครับคลิปรวมๆนะอันนี้เป็นคลิปรวมๆเอามาให้ ชมนะครับ อันนี้เป็นคลิปรวมๆเดี๋ยวจะมีคลิปรวมๆอีกนะครับอีกสัก อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับแต่วันนี้ทำไม่ทันและเมื่อยแล้วผมอ่ะ นี่คือคลิปรวมๆนะครับเอามาให้ชมกันคลิปรวมๆนะครับพระปิดตาของปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงใครสนใจอยากได้ก็ติดต่อคลิกกังมาเลยครับแต่องค์นึงหลายหลายหลายตังค์นะครับ เออแปดหลักนะครับอยู่ที่ประมาณแปดหลักนะครับ นะแต่ละองค์อยู่ที่ประมาณแปดหลักแต่บางองค์อาจจะย่อยกว่าหรือว่าต่ำกว่านะครับ ก็เอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ เอฟ ซี ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้ชมด้วย นะก็ก็ได้ชม ว่าเป็นยังไงนะครับ พระของหลวงปู่เป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ จบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ